สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หนึ่งออกนอกสถานที่นะคะ จะมา test ไมค์ wireless ของ Boya WM4 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Transmitter ตอนนี้พูดนี่คือผ่านไมค์ built-in จากโทรศัพท์มือถือ Note 8 นะคะ เดี๋ยวจะลองเสียบไมค์ดูนะคะ อันนี้ Transmitter Receiver เสียบอยู่กับบนหัวโทรศัพท์นะคะ หัวกล้อง เดี๋ยวลองเสียบไมค์ เสียบต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังบันทึกเสียงผ่านไมค์ไวเลสของ Boya WM4 นะคะ ตัวนี้เลย ไม่รู้เสียงดีไหมนะคะ อันนี้ลองรีวิวกันดูเนาะสำหรับใครที่อยากทำช่อง YouTube นะคะ และอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะคะ ก็ลอง แนะนำไวเลสตัวนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าดีไหม เดี๋ยวเราต้องลองฟังบันทึกเสียงจากตอนแรกกับตอนนี้นะคะ ที่พูดผ่านไมค์ไวเลสนะ เดี๋ยวลองถอดอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้เป็นเสียงโทรศัพท์โน้ต8ปกติพูดในระดับเสียงที่เท่ากันนะคะ ระยะเสียงเท่ากันด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวแม่หนึ่งก็จะเสียบตอนนี้ทันทีค่ะ โอเค เสียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พูดผ่านไมค์ไวเลสนะคะ ระดับเสียงเท่ากัน ระยะห่างก็เท่ากันด้วย ลองฟังกันดูว่ามีความแตกต่างกันไหมนะคะ ส่วนรีวิวอุปกรณ์เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะ สดๆ ออกนอกสถานที่เลยBoya นะคะ WM4 นะ จะมี 2 ตัวเป็นตัว receiver กับ transmitter นะคะ พร้อมกับ สายไมค์นะคะ หนีบตัวนี้นะ 1 อันนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีสายในตัวต่อนะ หัว 2 เขี้ยวกับ 3 เขี้ยว ไว้ต่อมือถือ 1 เส้น กับต่อกับกล้อง DSLR นะคะ อีก 1 เส้นนะคะ จะเป็น 2 เขี้ยวนะ ก็จะเป็นแบบนี้ มี 2 เขี้ยวเห็นไหม แล้วก็จะมีกริปหนีบข้างหลังให้ แล้วก็จะมีตัว hot shoe ที่ใส่กับตัว receiver นะคะ ก็คือ 1 อันนั่นเองก็ครบเลยแถมคือที่ชอบมากๆ มีกล่องกันกระแทกให้ด้วยแบบเนี้ย คือกล่องแพ็กเกจดีอะไม่กินกล่องนะคะ กล่องดี ราคา 2,490 ไมค์ไวเลสรู้สึกที่ซื้อมานะคะ ก็เป็นราคาที่เขาว่าเขาเซลล์แต่ก็ test แล้วรู้สึกว่าชอบตัวแพ็กเกจชอบความครบของเขา ความครบของไมค์ที่เขาให้มาของ Boya เวลาเปิดเครื่องแล้วก็จะมี on off ตรงนี้นะคะ เป็น on off นะ on off เร่งเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้ เวลาติดหูฟัง แล้วก็เปิดปิดตรงนี้ เวลาเปิดปุ๊บ on ก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นกระพริบกระพริบเห็นไหมพอจะเห็นกันหรือป่ะมันจะเป็นไฟสีฟ้าๆแวบๆขึ้นมาแบบนี้อะค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย ใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนเป็นถ่าน alkaline นะคะถ่านต้องมีความแรงนิดนึงนะ แล้วเวลาใช้นะเห็นร้านบอกว่า อย่าใกล้เราเตอร์ Wi-Fi หรือว่าจุดที่มันมีต่อสัญญาณ Wi-Fi คือคลื่นอาจจะรบกวนได้ทำให้เสียงหายชั่วขณะได้ค่ะ อันนี้ก็คือที่ต้องระวัง โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวรีวิวให้ฟังเสียงอีกรอบ อันนี้คือตอนนี้พูดผ่านไมค์ไวเลสนะคะ Boya WM4 นะคะ เดี๋ยวถอดตอนนี้เลย โอเค ตอนนี้พูดผ่านไมค์ built-in ของโทรศัพท์มือถือ Note 8 นะคะ เสียงต่างกันไหม เดี๋ยวลองไปเช็คแล้วเราไปฟังกันดูเนาะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ อันนี้รีวิวจาก user ผู้ใช้จริงเนาะแม่หนึ่งเป็นผู้ใช้จริงค่ะ เสียบต่อนะ โอเค เรียบร้อย พูดผ่านไมค์ไวเลสอีกรอบหนึ่งนะคะฟังกันให้ชัดๆแล้วกัน แล้วลองไปเปรียบเทียบดูเนาะ ชอบก็ซื้อหากันได้นะคะ โอเค วันนี้ Bena Reviewแม่ใช้ดีจึงบอกต่อลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย